สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะแล้ววันนี้นะคะชิคกี้พายมีวิดีโอสนุกสนุกมาฝากทุกคนนะคะนั่นก็คือปาลูกดอกตรงนั้นนะคะแล้วก็เพื่อที่เราจะสุ่มผลไม้นะคะแล้วก็ผักค่ะมาปั่นถ้าใครที่ไม่ปั่นนะคะก็สามารถที่จะกินยำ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 ได้นะคะแล้วเกมนี้นะคะชิคกี้พายจะทำคนเดียวแน่นอนมันไม่สนุกนะคะวันนี้เราก็เลยมีวู มีเจ้ากับฮาน่ามาเล่นด้วยนะคะ
พี่พายแล้วเค้กเบอร์อะไรอ่ะเราอยากกินนะ
อะไร ล่ะ สำหรับเค้กนะคะทุกคนเรามีนี่ใครที่ยิงได้ตรงนี้นะคะเอาเค้กไปกินเลยทุกคนคะนี่ชิคกี้พายได้ปาเป็นคนแรกนะคะฮาน่า
อะไร
ชิคกี้พายจะเริ่มปาลูกดอกแล้วนะฮาน่าเชียร์ชิคกี้พายด้วยสิ
เชียร์เออเชียร์
3 2 1 ถ้าไม่หลุดอย่างเงี้ยคาเมล่าจะหยิบให้เราใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
รอบที่สามนะฮันน่า
ปาเลยปาเลย อันสุดท้าย
ไม่โดนนะโอเค เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
13
ไม่ได้ไม่ได้
ออกนอกกรอบ
อันนี้เรายิงไม่ได้นะคะเราปาลูกดอกและของเราตกนะคะคาเมล่าต้องเป็นคนยิงให้ชิคกี้พายอ้าว
ทุกอันเลยเหรอ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะใช่เพราะว่าชิคกี้พายไม่ได้สักอันไง
ใช่ ใช่เราอะปาสามดอกแล้วไม่ได้
คาเมล่าชิคกี้พายได้อะไรบ้างอ่ะ
อะ ไม่เอา
เอาที่อันนี้นะทุกคน
พระเจ้า
เอานมละกัน
อ้า ว
ชิคกี้พายจะกินเลยเหรอไม่ปั่นเหรอ
ไม่ป่านอ่ะ โอ้ทุกคนเนี่ยแม่ Oh God ว้าวโอเคเราขอกินพริกก่อนนะคะทุกคนคะใครที่ชอบให้ชิคกี้พายกินพริกนะคะกดไลค์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ
ครบครึ่งเลยชิคกี้พายครึ่งหนึ่ง
ชิคกี้พายได้1 คะแนนเย้ทุกคนคะเชียร์ชิคกี้พายแฮชแท็กชิคกี้พายนะคะ
เชียร์ฮาน่าแฮชแท็กฮาน่านะคะ
เชียร์เจ้าแฮชแท็กเจ้านะคะ
แล้วโอเคเจ้าเราขอให้เธอได้หมายเลขไม่ดีฉันอยากให้เธอได้มันลา
เราอยากกินเค้กอ่ะ
เราขอให้เธอได้ไข่นะ
ไม่เอาไข่
3 2 1 go เจ้าเธอมายังไงล่ะให้มันโดนสิ
ฮาน่า
อะไร
เอาอะไรให้เจ้ากินดีอะ
โอ้ยให้ฮาน่าเลือกเหรอ
ให้เลือกให้ฮาน่าเลือกอันหนึ่งชิคกี้พายเลือกอันหนึ่งเดี๋ยวคาเมล่าเลือกอีกอัน
ให้ฮันน่าเลือก
โอเค
หนึ่ง
ชิคกี้พายเลือกก่อนเลย
เราเลือก
ไม่อยากแกล้งเจ้านะเราจะเอาอันนี้ให้เธอแล้วกัน
และอันสุดท้ายนะคะเราจะเอามะนา
ว้าวตัดเลี่ยน
ว เจ้าปั่นก็ได้นะโอเคนี่ช้อนของเจ้ามาแล้วนะคะเจ้าเดี๋ยวเราตักวาซาบิให้
โอ้โหวาซาบิกลิ่นแรง
เพราะว่า
ไม่ต้องเลย
มากเลยอ่ะ
เอ้าพอแล้วเพื่อน
อันคาเมล่าหมดเลยนี่คือใส่ทั้งถุงเลยใช่ไหม
เยอะไม่เอาใส่
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปไหม ว้าวเจ้าทำไมเธอทำปากแบบนั้นน่ะกินไข่ดีมันได้โปรตีนนะ
อย่ายุ่งกับไข่ฉัน อี ฮาน่าไม่ทำกับเราอย่างนี้
นึกว่าเธอจะกินรวมกันไง
หมดเลยสู้สู้
ชิคกี้พายเราอิจฉาเจ้าจังเลยได้กินนะ
ว้าวพี่เจ้าสู้สู้
เย้
เย้ พี่เจ้าได้หนึ่งคะแนนเจ้าสู้สู้โอเครอบของพี่ฮาน่าขอให้ฮาน่าได้แต่ของอร่อยอร่อยนะคะ
ฮาน่า
ปาเลยปา
3 2 1 go
เลยปาเลย
ไปแล้วโอเค
สี่
ตีสี่อีกแล้ว
4
อี ด้วย
กินกล้วยกับซอสมะเขือเทศ
เราขอปั่นได้ไหมอ่ะ
ได้
ได
เล้ ย
เราจะเริ่มปั่นแล้วนะ ชิคกี้พายจะปั่นแล้วนะ น่ากินจังเลยอ่ะ
โอเคเทใส่เลย หมดแก้วฮาน่าสู้สู้ไม่ไหวยอมแพ้ได้นะ
เราจะไม่ยอมหรอก
อู้ อร่อยไหม
อร่อยเหรอฮาน่า
ได้แต่มันเหม็นคาวกล้วยไปแป๊บนึงอ่ะ
เจ้าลองกินไหม หมดแล้วเย้
เย้
พี่ฮาน่าก่อนฮาน่า
ใช่
ฮาน่าได้หนึ่งคะแนน
ได้หนึ่งคะแน นโอเคเราเอากล้วยกับสับปะรด
ใช่
แล้วก็แตงโม
แต่เรา
แตงโมแตงโมแตงโม
เอาเลยชิคกี้พายสู้ๆสู้นะชิคกี้พาย
อ้าวทำไมหลุดเฟรมอ่ะก็ฮาน่านะอยู่ตรงนี้
อ้าวก็ปล่อยจนได้
เราสองคนจะเรากลัวมันจะ
อ้าวเลยค่ะ อีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้
คาเมล่าเลือกให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะให้ฮาน่าหนึ่งอัน
อันน่าเหรอน่าเลือกมะเขือเทศจะเอาอะไรให้เหรอ
เจ้าอะไรให้
เอาหัวไปเลยอ่ะ
อ่ะชิคกี้พายให้เลือกอีกอันหนึ่ง
จะเอาสับปะรด
เย้ ชิคกี้พายฉันจะกินด้วยได้หรือเปล่านะ
เราจะปั่น
อุ้ยเดี๋ยวเราไปล้างนี่ให้เธอก่อนนะที่ปั่นนะ
โอเค นี่
โอ้ยอยากกินสักอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เราขอชิมหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ ก็เราสองคนอ่ะชอบแย่งเรากินนะ
หวานนะ
โอเคแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ โอ้ย
กิน
โอเคใส่ลงไป
ถ้าคนแพ้ไม่โดนเลยใช่ไหมคาเมล่า
โดนสิ
เอาเหรอ
ใช่ ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวเธอก็ยอมแพ้หมดคนที่แพ้นะทุกคนจะมีของอร่อยสุดพิเศษ
อุ้ย
ใช่ทุกคนที่แพ้ไม่ยอมหรอกโอ้ยแต่ว่ากลิ่นหอมหัวใหญ่มาแรงมากอ่ะโอเค 3 2 1 go
เป็นไงบ้างชิคกี้พาย
ไม่เอาแหละ
ยอมแพ้เหรอ ชิคกี้พายยอมแพ้ค่ะ โอ้ยเป็นไง
รอบนี้ชิคกี้พายได้
โอ้ใคร
0 คะแนน
20
20คืออะไรอ่ะ
มะนาวเหรอนะ
มะนา ว
โอ้โหเจ้าเนี่ยชอบ
สองอันล่ะ
จัดไปเลย2 ลูก
เดียวก็พอเหลืออีกตั้งสองอัน
โอเค2 3
อันนั้นหนึ่งอันก็ได้
เย้
แล้วก็
อีกอัน ฮาน่าขอเลือกได้ไหมอ่ะ
ได้
เราขอเลือกมะเขือเทศ
เลยค่ะ
เย้
นี่ไงชอบสอง
3 2โอเค
กินไหมนะ
อ๋อชิคกี้พายนึกว่าอู้กินแล้วว้าว
เร็วเร็วเร็ว
เซอร์
กินปนกันได้ไหมอ่ะ
ได้ มะเขือเทศนะคะกินแล้วผิวดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะผ่ามะนาวให้
ให้ดีๆนะ
อ้าว อ้าปากค่ะอ้าปาก ไม่ได้อ่ะ
ชิ้นสุดท้ายอ๋อ
ว้าวพี่เจ้าไม่ยอมแพ้นะคะทุกคนได้ไปอีก1คะแนน
อะไรอ่ะ
โอเค 3 2 1 ไปแล้ว
ใช่ผิด
19 20 14
อันมีอะไรบ้างอะ
ได้อะไรบ้าง
คือมะนาว14คือนม19คือมะเขือเทศ
เราไม่ชอบ
เราให้
กินแล้วนะ
หมดหรือยังอากา
หมดแล้ว
ทำไมเก่งจังเลย
เอามะนาวบีบใส่นมสิ
หรอ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย้ใส่เลยใส่เลย
ใส่ก็ได
โอเคนะดื่มเลยดื่มเลยดื่มเลย หมดแล้ว โอเคทุกคนค่ะรอบนี้นะคะพี่ฮันน่าได้ไปอีก 1 คะแนนใครแพ้นะเราจะเอาของทุกอย่างเนี่ยปั่นรวมกันเลย
หนึ่ง ตื่นเต้นจังเลยอะ
ตื่นเต้นทำไมมีอะไรตื่นเต้นเนี่ย
ก็ว่าเธอจะโดนไงเจ้า
ไม่
เฮ้สู้
โอเคสีแดงนะตรงกลางนะ
สองสามสู้
ปากโดนได้ไงอะเพราะฮันน่าเชียร์เรานะ
1 9 15
หนึ่งคือสับปะรด
เบอร์9
บรอกโคลี
15
ผักบุ้ง
อุ้ยแล้วแต่ของอร่อยอ่ะ
โอเคเราจะทำเผื่อพวกเธอสองคนด้วยนะ โอเคทุกคนคะตอนนี้ชิคกี้พายหั่นสับปะรดกับบรอกโคลีเสร็จแล้วนะคะใส่ลงไป โอเค
ก็ผัก
ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะมาทำน้ำผักด้วยกัน ก็แบ่งให้พี่แก้วกินแก้วเดียวพอนะคะโอเค 3 2 1 ใครที่ไม่ชอบกินผักนะคะก็ลองวิธีของชิคกี้พายดูนะคะ
ใช่ค่ะถ้าไม่ชอบกินผักก็ใส่ผลไม้เยอะๆนะคะ แล้วผสมผักไปนิดเดียวก็พอ
เพราะว่าจะได้มีประโยชน์กับร่างกายของเราโอเคโอ้เชียร์
กี้พายหมดแล้ว กี้พายได้1 คะแนน เราอะจะต้องได้กินเค้ก เราอะจะมาแล้วนะ เบอร์6เบอร์อะไรอ่ะ
แตงโม
ทาไปทาหน้าเลือก
ไม่เอาให้เขาเป็นไม่ให้เลือก
ไม่ได้แกล้ง
เขือเปราะ
ทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่เหรอ
เราจะใส่มะเขือเทศ
เย้
เย้ โอเค
เอาสับปะรดไม่ได้เหรอไม่ได้มะเขือเทศ
ไม่ได้ อ้าวผมอยากใส่ไข่เข้าไป
โอ้ไม่เอาไข่ดีกว่า
โอ้ยสีสวยจังเลย
เทเลย
เทเลยอ้าว
Water
อย่าแพ้คนนะ นะ นะเพราะฉันเชียร์อยู่
พี่เจ้าได้อีก1คะแนนโอเครอบนี้นะคะรอบสุดท้ายของพี่ฮาน่า
เราจะต้องเลือกลูกดอกที่มันคมๆก่อนนะคะ
นี่เลยสีเหลืองนี่คมมาก
เอาฟันเธอได้ไหม
สีชมพู
โอเคสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม อ้าว ชิคกี้พายผลักเราทำไมอ่ะ
ก็มือเราอะผลักไปโดนเธอนิดเดียว
อ๋อเหรอลำไป
คนฮันน่าเป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีทางหรอกที่ฮันน่าน่ะจะปาโดนใส่สีแดงนั่นน่ะเพราะฮันน่าใส่คอนแทคเลนส์
สองสาม ดูสิชิคกี้พายเราแม่นไหม เดี๋ยวเราจะแบ่งเค้กให้เธอกินนะ
ทุกคนฮันน่านะนอกจากสวยแล้วยังใจดีจะแบ่งเค้กให้เราด้วย โอ้ยฮันน่าไป
เจ้าทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
กินเค้กไง
อุ๊ยเรายังไม่ได้กินเลยอ่ะ
นี่จ้าเธอจะไปเอาของเขาได้ยังไงล่ะ
ใช่
อุ๊ยพายกินคนเดียวเลยเหรอ
เราจะแบ่งให้เจ้ากินนะทุกคน อ่ะ
โอ้ แล้วให้เจ้าทำไมนะ
มองหน้าเราทำไมอะเจ้าเราขอคำเดียวเองอะเธอก็กินสิ
โอ้ทุกคนอันนี้นางยักษ์ชัดๆนะโอ้คำเท่าบ้านเลยเนาะ
หมดแล้ว ใช่พอๆกับเธอเลย
เอ้าเหรอ
สรุปคะแนนเลยไหมอะ
สรุปพี่ฮาน่าได้อีก1คะแนนโอเคเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะคะว่าใครได้คะแนนน้อยสุดคนนั้นก็จะเป็นผู้
แพ้
3 2 1 go
ดีใจจังเลย
ตาต้าจัดอันนี้ให้ชิคกี้พายค่ะ
ผักปั่นเนี่ยช่วยระบบขับถ่ายนะคะทุกคน
ใช่
ฮาน่าเอาอันนี้ไปเลยนะ
อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปแย่งชิคกี้พายชิคกี้พายอร่อยไหมอ่ะ อุ้ยเราขอไปกินหมดเลยได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ